สวัสดีครับแฟนเพจเครื่องถ่านทวีโชค ช่อง YouTube เครื่องถ่านทวีโชคครับ วันนี้เราจัดส่ง3จังหวัดนะครับ เครื่องนี้ไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ เครื่องนี้ไปจังหวัดมหาสารคาม เครื่องนี้ไปจังหวัดนครพนมครับ นครพนม แล้วก็เครื่องนี้ไปจังหวัดชลบุรีครับนะครับ วันนี้เราส่ง3เครื่องนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ มองหาเครื่องถ่านทวีโชคนะครับ มองหาเครื่องถ่านไว้ใช้นะครับ ฝากเครื่องถ่านทวีโชคไว้ด้วยนะครับ เราเน้นคุณภาพครับ เครื่องถ่านคุณภาพ เครื่องเดียวทำถ่านขายได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราพร้อมใช้พร้อมสอนพร้อมเป็นพี่เลี้ยงให้นะครับ สร้างอาชีพเสริมนะครับ หารายได้เสริมช่วงโควิดครับนะครับทำถ่านอัดแท่งขายกันดีกว่าครับ พร้อมใช้พร้อมสอนเครื่องคุณภาพครับ เครื่องอัดถ่านทวีโชคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่ สนใจติดต่อช่างเบิ้มครับ 0808459509 0808459509 เครื่องอัดถ่านทวีโชค ขอบคุณครับ